ให้ ChatGPT พากินพาเที่ยวหนึ่งวันในงบ สี่ร้อยห้าสิบบาท มันจะพาเราไปไหน มาดูกัน
เราไม่ต้องกินอะไรแล้วเรากินอันนี้แหละ ถ้าไม่อร่อยเราด่า เอ ไอ ได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ
สวัสดีครับ
เราได้ทำการถาม
อืม
เอ ไอ Google Bread ใช่ไหมพี่พี่
อ่า Google Bard แล้ว
แชมป์เออ Google Bread
ก็ ChatGPT
ใช่ เรามีเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เราสามารถไปเที่ยวในนครปฐมแล้วก็แถวแถวสามพรานมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง
อืม ใช่แล้วมันก็แนะนำมาที่นี่
ใช่
ที่นี่คือ
ตลาดน้ำดอนหวาย
ดอนหวาย
ก่อนที่เราจะเดินทางกันไปนะคะ ก็ต้องวางแผนการเดินทางครั้งนี้ก่อน เริ่มด้วยการถาม ChatGPT ว่ามีที่ไหนในน่าเที่ยวใกล้ๆเราบ้าง เขาก็บอกว่าตลาดน้ำดอนหวายนี่แหละน่าเที่ยวที่สุดแล้ว งั้นก็ไปกันเลย
ไหนวะไม่เคยเข้าทางนี้เลย
นี่มันเป็น feel แบบโรงทานโรงเจอะไรเงี้ย เออ นี่ไง เราไม่ต้องเสียตังค์ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เราสามารถมา
เออว่ะ
โรงเจโรงครัวของเขาได้เลยโรงทานจบ
กิน กินลงเจ แล้วเก็บตังค์ไว้
อันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนเขาเรียกอะไรอะ อาหารสดอะใช่ปะพวกผักผลไม้อะไรพวกเนี้ยแต่วันนี้เราด้วยความที่เราไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์อะทุกคนมันก็จะ
อ่า อืม
ไม่ได้คึกคืนเหมือนวันเสาร์อาทิตย์อะ
อ่า
ที่เรามานี้คือวันพุธ
ทำบุญไหมล่ะเนี่ย
เฮ้ยกินก่อนเราต้องกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง คือไอ้สองตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนอะใช่ไหมแต่ว่า Google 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 อะไรนะลืมไป
ใช่ใช่ Google Bard
Google
Google Bard
Google Bard เขาเปิดตัวก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม Google Bard เขาเปิดตัวก่อน
เฮ้ย ChatGPT เปิดก่อน
อ้าวเหรอ
แล้ว Google Bard ไม่หลังเออแต่
อ้าวใช่อ่ะ อ้าวเฮ้ย
ChatGPT อ่ะเขาบอกว่ามันอัปเดตข้อมูลถึงแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย นี่เราเป็นพิธีกรที่ไม่ได้
ที่ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลยสักอย่าง
ถึงถึงบางครั้งอะแชทจีอะไรนะ แชท จี พี ที อะเขาก็ไม่ได้ตอบตามที่เราอยากจะเขาเรียกอะไรเราถามอย่างนี้ค่ะจะตอบเราอีกอย่างนึงหรือเขาตอบไม่ละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ด้วยความที่มันเป็น เอ ไอ อะนะทุกคนมันก็ไม่ใช่จะรู้ไปหมดทุกอย่างบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ข้อมูลอีกหลายอย่างที่มันยังไม่ได้อัปเดตอะแต่ว่าวันนี้เขาแนะนำให้เรามากินแนะนำนะ
ถูกต้อง ไปในหนับ
ไป
อย่างน้อยในหนับก็มีวะ
เออถ้าไม่อร่อยเราด่า เอ ไอ ได้ไหม
เออ ไม่ อะไรไม่ดีก็โทษ เอ ไอ อะไรดีก็เป็นเครดิตเรา
เออ ก็คือที่นี่ขนมโบราณเยอะมากเลยเห็นว่าจะเอาไปไปฝากทุกคนด้วย
ใช่ อืม
แต่ว่าต้องนอกเหนือจากงบ
ถ้างบเหลือ
ถ้างบเหลือ
ถ้างบเหลือ เราจะห้ามเกินงบ เราต้องยึดมั่นในอุดมการณ์
เพจอะไรสุ
โอ้ยหนูเพิ่งเพิ่งทำเลยค่ะเพิ่งทำ
โอ้ต้องทำ
อ่ะ
ขอบคุณนะ
ต้องทำลูกชุบ
เอาไป
ครับ
ด้วยลูก
นี่ค่ะลูกชุบร้านนี้ค่ะ
ลูกชุบเราส่งการบินไทยนะลูกยกให้ลูกค้าดู
ขอบคุณครับ อ๋อส่งการกินไปให้เราอ้าวดูหน่อย
อันนี้สวนสัตว์ดุสิตลูกไม้ทิ้งนี่ค่ะ
อืม อืมอร่อยค่ะ
อ๋อ
อร่อยค่ะ
อร่อย
เราส่งการบินไทยมาก่อนค่ะ
อื ม
อันนี้เป็ด
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
นำโชคค่ะ
อืมเป็ดด้วยอุ้ย
ให้ฟรีกล่องหนึ่งค่ะเพจนี้
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเกรงใจเขา
ไม่ ไม่ ไม่
ชื่อคุณเปิ้ลค่ะ ป้ายแดงๆนี่นะคะ
อ่าคุณรุ่นอืม
อืม
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพจอะไรคะ
คุณ คิดให้หน่อย
อ่าคิดให้หน่อยค่ะ
คิดให้หน่อยซื้อสองแถมหนึ่งเลยค่ะให้คน
ใช่ โอ้
อ๋อขอบคุณครับ
สวยคนหล่อมาทาน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะลูก
ครับขอบ
บริการมาเลยก็ คุณป้าน่ารักมากเลยทุกคนเออ
อ่ะ เห็นไหมนี่คือวิถีชาวบ้านของที่นี่
น่ารักน่ารักน่ารัก ไป
นี่ไง
เหมือนว่าจะเจอแล้ว
นี่ไง
อุ๊ย
นี่ไง
อันนี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เป็ดพะโล้ในหนับนี่คือสิ่งที่
นี่
ChatGPT
เดี๋ยวเราลองไปกินกัน <laughs> อุ้ยใกล้ไปแล้วทอดมันเขาก็อร่อยนะ
อ๋ออันนี้อร่อยเหรอ
ทอดมันใช่ทอดมันทอดมันเขาเด็ด
ขอดูขอดูทอดมันหน่อยขอถ่ายทอดมันหน่อยนะครับ
นี่ทอดมันเหลืองๆแล้วน่ากินเดี๋ยวเราสั่ง
อืม กินอะไรได้ไหมนะได้
<laughs> ใจเย็นใจเย็นร้อนร้อน
หิวหิวหิว
ปะ อืม
สามเมนู ข้าวหน้าเป็ดหกสิบก๋วยเตี๋ยวเป็ดหกสิบทอดมันเล็กหกสิบ
อืม
ทั้งหมดร้อยแปดสิบ
อืม
อ่ายังอยู่ในงบที่น่าพอใจไว้ตรงหน้าเนี่ย
ใครๆเขาก็ทำกันนี่อ่ะนี่ของพี่แชมป์โอเค
อ่า
ก็น่ากินอยู่นะ
โหเลือดชิ้นโคตรใหญ่เลย ตอนนี้เกิดอาการแบบ
มันเหมือนความรู้สึกเวลาเรานั่งอยู่บนเรือแต่คืออันนี้มันอยู่บนแพแล้วเวลาเราหันไปทางนี้หันทางนี้ไม่ได้นะทุกคนมันเหมือนน้ำอ่ะไอ้นั่นอยู่ตลอดเลยคนไม่เป็นไร
ยังไง คือน้องอะมันเมาเรือแล้วไงอาการเหมือนแบบว่าโคลงเคงโคลงเคงใช่ไหม
แต่แต่เจออาหารแล้วไม่เมาแล้ว
แต่ของกินมาก็จะรู้สึกว่าหายเมาทันทีเลยโอ้ยก๋วยเตี๋ยวน่ากินว่ะ
เนี่ยสิน่ากินนะ เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่เส้นเล็ก
หกสิบ
หกสิบเอง
หกสิบหมดเลยเนี่ย
หกสิบหกสิบ
อันนี้เอ่อทอดมันเดี๋ยวรีวิวก่อนมีกี่ชิ้นวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบชิ้นหกสิบบาทชิ้นละหกบาทโอเคนะ
โอ้แต่จะบอกว่าของเขาอร่อยจริง อ่ะ
ชิมโชว์ปรุงไหมนะ
ไม่ปรุงใครเขาปรุงกัน
ไม่ปรุงอ่ะ ไม่ไม่ต้องขนาดนี้
อืม เขานัวพูดเลยพูดเลยว่าอ่ะนัวให้เออใช้คำถูก
อืม เออ
นัวนะทุกคน
นัวแปลว่าอะไร
นัว
กลมกล่อม
กลมกล่อมใช่อูมามิ
เพราะเพราะเรามือโปร
อ่ะ
อันนี้กินเป็ดเปล่า นิ่มแล้วก็
นะ
ไม่สาบด้วย อันนี้ยอมรับว่าเป็ดบางเป็ดส่วนใหญ่มันจะชอบสาบนะแต่ว่า อันนี้ไม่สาบใส่แบบน้ำจิ้มด้วย ชอบแบบผักๆไม่กินแม่นะข้าว <laughs> กินเป็ด โอ้
น้ำจิ้มเขาเป็นไงนัว
เปรี้ยว แต่ว่า อร่อย
สีหน้าคุณ ทำไมสีหน้าคุณดูคุณแปลกๆน้องมาขายโชว์อะทุกคน
เปรี้ยว
ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ
ไม่มีตังค์ครับ
<laughs> พี่มีงบสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันนี้เอง พี่แชมป์ลองกินทอดมันดิทอดมันแต่ทอดมันเขาน่ากินมากเลยนะทุกคน
ทอดมัน อันเนี้ย
คือทอดมันปลากายแล้วเนื้อมันแน่นเว้ย เนี่ยดูสิเนื้อแน่นเนื้อแน่นแบบ
เออเนื้อมันแน่นไม่หลวมไม่หลวม
เนื้อมันแน่นจริง
ร้อน
เขาเพิ่งทอดใหม่ๆเลยคือเพิ่งออกมาจากเห็นกระทะเมื่อกี้แม้ที่เราทอดอ่ะก็คือน้องๆพวกนี้แหละ ก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวนายนับเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาของหวานกันนะ
ในแชทในโปรแกรมมันแนะนำมันไม่ได้แนะนำร้านใช่ป่าวะนะ
ใช่มันมันไม่ถึงกับแนะนำร้านแต่มันเป็น feel เหมือนแบบเมนูว่ามีเออขนมหวานขนมไทยที่นี่ชื่อดังอะไรอย่างเงี้ย
ของไทย อืม
เออดูสิ นี่ก็ บ้าบิน บ้าบิน นี่
นี่นี่
นี่
เย็นๆเอาเย็นๆให้หนู
ซื้อเลย ขอบคุณครับป้า
โอ้เย็นๆก็ได้ค่ะ
แบมือแบมือก่อนว่ามันเย็น
อืม
โอ้ยเย็นเลยค่ะ
ไม่หลอก
อืม
นี่เป็ด
เป็ดนำโชคเป็ดเคอิโงะของฮ่องกงลูก
เป็ดน้ำโชคทุกคน
เอา
สัตว์จริงขายมา ยี่สิบ ปีแล้วไม่เคยขึ้นเลยร้อยห้า
อ๋อ โอเคค่ะอือ
อ่า
สิบ
ฮึ
จ้ะ
เพราะว่าเนื้อแน่นๆ
ลูกเอาไปสองกล่องสวยคนหล่อ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะลูก
อ่าอ่าไปไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนขอบคุณค่ะ
ตามเฮงเฮงปังปังปุริเย่
ค่ะ อ่าขอบคุณค่ะนี่ทุกคนเอาไปฝากทุกคนแล้วไป
จ้ะ
ไปได้ของฝากแล้ว
อ่า
จะกลับมาเพราะว่า
<laughs> ขอบคุณครับ อ่ะ
เดี๋ยวเรากินให้จุกไปเลยทุกคน
ว่าเราไม่ต้องกินไอติมนะ
เราไม่ต้องกินอะไรแล้วเรากินอันนี้แหละ
นี่เราจะกินเป็ดกันประมาณสามสิบตัวในนี้
อยากกินฝรั่งอ่ะมันมีฝรั่งอันนึงที่แบบข้างในมันเหมือนแตงโมอ่ะเคยกินไหมทุกคน
เออ เนี่ย
นี่ไงเห็นไหม เดี๋ยวเอาถุงนึงดีกว่า
เออถุงหนึ่งสี่สิบบาท
เราเอาถุงนึงค่ะอันนี้มันเป็นพันธุ์อะไรอะคะ เปา อ๋อเนี่ยโอ้นี่ทุกคนหงเป่าสือ
ของเป่าสือของจีนเหรอ
อ๋อฮะ
ใช่
หวานมาก
<laughs> มันหวานทำไมมันหน้ามันเครียดออกมา
ไม่มันเป็นแบบ
คือมันหวานแบบมันดีมากเลยใช่ไหม
คือแบบเราได้กินของอร่อยแล้วตัวโยกอะทุกคนเคยเป็นปะ
อ่าโอเคโอเค
ไปกินเถอะไปกินกินเถอะให้จบจบ
ตอนนี้โฟกัสแต่ไอติมอย่างเดียวครับ
นี่เขามีเชลชวนชิมด้วย
อืมแล้วเอสโซชวนชิมได้ไหม
เห็นไหม ก็ปตทชวนชิมดีกว่า
ท้าให้ลองสุดยอดอร่อย
นี่ อืม
นี่
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกันอร่อยจริงป่ะ
ไปเราสั่ง
ไหน จัดดิ
เดี๋ยวจะ warp มา warp หนึ่งสอง ถ้าพี่ขยับอย่างนี้หนูก็ตัดยากดิพี่ต้องอยู่นิ่งๆหนึ่งสองสาม
โอเคโอเคเอามามา
พอเถอะ
ไปไป ก็สรุปเลยวันนี้นี่มาจบที่ไอติมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันว่าวันนี้เราใช้งบไปเท่าไหร่จากคนละสี่ร้อยห้าสิบบาทซึ่งเป็นค่าแรงขั้นต่ำในอนาคตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะ <laughs> เราเริ่มกันที่นายหนับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมาก
อืมก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมากก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเนยแล้วก็ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ดของผมก็เป็นหกสิบหกสิบร้อยยี่ทอดมันอีกหกสิบเป็นร้อยแปดสิบ
อืม อืม
แล้วก็น้ำเปล่า
น่าจะสิบห้าป่ะ
สิบห้าใช่ใช่สิบห้าก็เป็นร้อยเก้าห้า
อืม
เป็ดอ่าลูกชุบเป็ดนำโชคนำโชคไปสองกล่องแถมหนึ่งอันนี้อันนี้เป็น
เป็ดนำโชค อืม สามร้อยบาท
สามร้อยบาทกล่องละร้อยห้าสิบบาทอะไรซื้อ
หงเสือป่า ป่าเสือหง <laughs> อะไรสักอย่างไงแหละทุกคนอืมแต่ว่าอร่อยหวานมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอันนั้นอยู่เยาวราชวะ เออแล้วก็เท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเป็นห้า
เอางี้เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวให้ตัดต่อเขาคิดนะ
เออเดี๋ยวต่อเออเออ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะต่อเขาคิดให้แล้วกัน
เออ ใช่แล้วก็มีตินนี่ปิดท้ายอันนี้โอเคมากเลย
ใช่ คนละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ยี่สิบห้าบาทเอง
ดูดิ
อย่างเงี้ยสองอันห้าสิบ
หวานมันอร่อยมาก
นี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้กับ ChatGPT
ต้องขอบคุณใช่ ต้องขอบคุณ
อืม
Chat จี ดี พี ที่พาเรามาที่นี่ แล้วก็
ใช่
Google Bard ด้วย
อืมข้อมูลที่เขาให้ก็จะเป็นในแง่ของภาพรวมนะอย่างเช่นแบบเราถามว่าไปที่ไหนดีในโซนนครปฐมเขาแนะนำมาตลาดดอนหวาย
ใช่ อืม ใช่
และแนะนำร้านอาหารหรือว่าแนะนำว่าทำอะไรดีที่นี่เขาก็แนะนำภาพรวมอย่างเช่นหาข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกินหาซื้อของขนมหวานอืม
ใช่ขนมขนมหวาน ขนมไทยผลไม้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้า อี พีหน้าเราจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวขอตัวไปทำบุญก่อน
อย่าลืมติดก็อย่าลืมกดติดตามช่องคิดให้หน่อยอืมกดไลค์เพจด้วย
คิดให้หน่อย ค่ะ
อ่า YouTube TikTok Facebook
โอเค
โอเคเจอกันครับ
บ๊ายบาย
อืม
พักผ่อน เดินชน เดินชนต้นไม้เอาคอนเทนต์ เหมือนมาเที่ยว คนใจบุญ
เอาไปงั้นได้วะยี่สิบบาท
ได้
เห็นไหมคิดให้หน่อย subscribe